ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่ ความสงบสุขและความมั่นคงอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่โรงเรียนประสานวิทยามูลนิธิจังหวัดปัตตานี พลตรีณรงค์ ตันติสิทธิพรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีร่วมพบปะพูดคุยกับ กลุ่มสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเอกชน ตาดีกาและสถาบันการศึกษาปนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการจัดการศึกษาในพื้นที่ชายแดนใต้ การพบปะในครั้งนี้เป็นไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเองและเปี่ยมด้วยมิตรภาพผู้บริหารสถานศึกษาตาดีกาได้สะท้อนถึงปัญหาและความต้องการในพื้นที่ ทั้งในด้านการส่งเสริมคุณภาพการเรียนการสอน การสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับภาคการศึกษาเอกชน ผู้บังคับเฉพาะกิจปัตตานีได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของสถานศึกษาตาดีกาในฐานะสถาบันที่มีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยมที่ดีให้แก่เยาวชนในพื้นที่ พร้อมทั้งแสดงความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน และสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและสันติสุข การพบปะครั้งนี้จึงนับเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญในการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับกลุ่มผู้นำทางการศึกษาในพื้นที่ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่ ความสงบสุขและความมั่นคงอย่างยั่งยืน ต่อมาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้พบปะพูดคุยกับนักเรียนโรงเรียนประสานวิทยามูลนิธิ เพื่อสร้างความใกล้ชิดและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยทหารกับเยาวชนในพื้นที่พหุวัฒนธรรม ในการพบปะครั้งนี้ผู้บังคับหน่วย ได้ร่วมพูดคุยแบบเป็นกันเองรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของนักเรียน พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียน การใช้ชีวิตและการมีส่วนร่วมสร้างสังคมที่ปลอดภัยและสันติสุข โดยเน้นย้ำว่าเยาวชนคือกำลังสำคัญที่จะพัฒนาพื้นที่ให้เดินหน้าอย่างมั่นคงในอนาคต บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเด็กๆและครูต่างให้การต้อนรับด้วยรอยยิ้ม การลงพื้นที่ในครั้งนี้ช่วยเสริมสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี สร้างความไว้วางใจและเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนความสงบสุขของจังหวัดปัตตานีอย่างยั่งยืน